ตอนนี้เข้ามาถึงตัวจังหวัดน่านแล้วนะฮะ ก็ตรงนี้เป็นแยกด้านซ้ายจะเข้าขนส่งนะขนส่งจังหวัดน่านครับ ด้านซ้ายตรงนี้นะเดี๋ยวนี้ผมจะไปแวะบ้านลุงผมด้วยนะที่จังหวัดน่านอยู่ในตัวเมืองครับติดกับวัดช้างค้ำเลยครับ ก็ แต่ว่าจะไปแวะเที่ยวก่อน นะครับ นี่ตรงนี้เป็นแยกขนส่งนะจังหวัดน่านก็เป็นท่ารถนะฮะ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ ข้างในก็มี รีสอร์ทนะสสิดาราแล้วก็โรงแรมน้ำทองน่านเนี่ยตรงนี้ ก็จะตรงนี้นะนี่ เข้าเมืองน่านแล้ว นี่นะ
ไป
สถานีขนส่งนะซ้ายมือ
ไปวัดนั้นก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวผมว่าจะไป วัดพระธาตุแช่แห้งก่อนนะ ตรงนี้เลี้ยวซ้ายเป็นขนส่งนะท่ารถจังหวัดน่าน วันนี้เป็นวันอาทิตย์รถค่อนข้างจะ เยอะเหมือนกันนะ
ที่เก่าของเรา
ไปครับเดี๋ยวเราไปพระธาตุแช่แห้งกันก่อนครับ พระธาตุแช่แห้งจังหวัดน่านนะครับพระธาตุช่อแฮนี่แพร่ครับ ตรงนี้เป็นสี่แยกนะเลี้ยวซ้ายจะไปพะเยาได้นะไปเชียงม่วน บ้านหลวงอะไรเงี้ยครับของจังหวัดน่านแล้วก็ไปเชียงม่วนพะเยา ไปตัวจังหวัดพะเยานะแล้วก็ด้านซ้ายนี้ก็เป็นวัดศรีพันต้นนะ
สวยมาก
สวยงามครับสีทองเหลืองอลามเลย วัดศรีพันต้น ตรงนี้ ตอนนี้เราก็จะไป พระธาตุแช่แห้งกันก่อนครับ เดี๋ยวตรงข้างหน้านี้ก็จะผ่านในส่วนของข่วงเมืองน่านด้วยนะ แล้วก็ผ่านวัดช้างค้ำครับ นี่ตรงนี้ก็มีไฟแดงไฟแดงค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยเหมือนกันนะครับใน ตัวจังหวัดน่าน
ไฟแดงมันทำมองสวยมาก
แล้วก็เซเว่นข้างหน้านี่ก็ สวยดีเป็นเอกลักษณ์ แต่ไฟแดงค่อนข้างที่จะเยอะนะต้องสังเกตดีๆนะครับในจังหวัดน่านนะ ต้องดูดีๆเลยครับ
ไฟแดงตาม
แล้วก็เขาจะเปิดไฟเขียวนี่คือจะเป็นไฟแบบสวนนะถ้าเกิดสมมติเราไฟเขียวปุ๊บทางนู้นเขาก็จะมาก็ต้องระวังตรงนี้ด้วย นี่ไงเราไฟเขียวปุ๊บเขาก็ปล่อยมาเลย ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วย ตรงนี้เป็น มิ่งเมืองนี่เป็น เหมือนลักษณะห้างตรงนี้เป็นศาลหลักเมืองน่านนะตรงนี้ขวามือ สีขาวสวยงามครับ หลักเมืองน่าน ตรงนี้ก็เป็นเซเว่น แล้วก็มีข้าวซอยต้นน้ำตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นถนนคนเมืองครับนี่ ขวามือ แล้วตรงนี้ข้างหน้าก็เป็นข่วงเมืองครับ เมื่อกี้เป็นถนนคนเมืองนะแล้วก็มีถนนคนเดินอีกแต่ว่ารู้สึกจะมีเสาร์อาทิตย์ ตรงนี้ขวามือเป็นข่วงเมืองน่านนะ แล้วก็วัดภูมินทร์ครับเดี๋ยวนี้เราจะเข้าไปที่วัดภูมินทร์กันครับ แล้วตรงนี้เป็นแยกแล้วก็ด้านซ้ายผมตรงนี้เป็นวัด พระธาตุช้างค้ำวรวิหารนะนี่ แล้วก็ตรงซ้ายมือไปอีกนี่ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรเขาเรียกอะไรอุโมงค์ต้นไม้ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน เดี๋ยวไปพระธาตุ แช่แห้งก่อน นี่วัดช้างค้ำ สวยงามครับ ตรงนี้เป็นถนนมหายศนะฮะ ก็เป็นถนนทางไปบ้านลุงผมนะครับเดี๋ยวก็ผ่านบ้านลุงผมละตรงนี้ อยู่ตรงข้ามปั๊มพีทีพอดี ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนของวัดช้างค้ำนะ แล้วก็นี่ครับเนี่ยตรงข้ามกับน้ำอ้อยสดตรงนี้เลยครับขวามือเนี่ยบ้านลุงผมตรงนี้ครับเนี่ย
เปิดประตูไว้แล้ว
เปิดประตูไว้รอรับเนี่ยสีเทาตรงนี้ก็จะมีเฮือนคำปุ๋ยนะ เป็นโฮมสเตย์นะเดี๋ยวผมจะพา มาชมครับว่าด้านในมีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็ติดไฟแดงก่อน เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับ อ้าวเขียวพอดีเลย แต่ก็ต้องระวังรถหน้าด้วยเพราะว่ารถหน้าตรงมาก็มีนะเพราะว่า อย่างที่บอกครับเขาจะเปิดไฟเขียวพร้อมกัน ตรงกันข้ามเนี่ย เราก็ต้องดูกันครับดูเอาเองครับ ผ่านแยกนี้มาด้านขวาก็จะเป็นไปรษณีย์น่านนะฮะ ก็จะเดินทะลุจากหลังบ้านลุงผมมาได้นะตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้เป็นโรงเรียนซินจงนะฮะ ตรงนี้ซ้ายมือ แล้วก็เจอแยกอีกไฟแดงเยอะนะครับน่านเนาะบ้านเนาะไฟแดง
อืม
ก็ไฟแดงค่อนข้างที่จะเยอะนะต้องดูดีๆครับ เนี่ยเอกลักษณ์เนี่ยจะเป็นนี่เนาะ ห้องไม้นี่รู้สึกจะเป็นร้านอาหารนะ ร้านอาหารอะไรมั้งนะเนาะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
ใช่ ข้าวแกง
ตรงนี้
<coughs> ตลาด
เป็นแยกตลาดส่วนตลาดแล้วล่ะตรงเนี้ย
ซ้ายมือ
รู้สึกเข้าซอยหน้าก็เข้าได้นะตลาดสด
ใช่
ถ้าจำไม่ผิดนะ มีหลายซอยครับ เราจะตรง ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำน่านไปนะเพื่อที่จะไปวัดพระธาตุแช่แห้งครับ ตรงนี้ก็ไฟเขียวไฟแดงเหมือนกันต้องดูดีๆครับ ตรงนี้จะเข้าตลาดได้
สะพาน
ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะฮะก็ รู้สึกเดือนอะไรเดือนอะไรนะป้าที่ว่าเขาจะมีแข่งเรือ
10
ประมาณเดือน10นะเขาจะมีแข่งเรือนะ ที่เนี่ยครับแม่น้ำน่านเนี่ยครับ
สามประเทศ
ก็จะมี3ประเทศหรือ4ประเทศไม่แน่ใจนะก็มีประเทศเพื่อนบ้านนะประเทศ
ไทยพม่าลาว
ลาวนะ ไทยพม่าลาวเขาก็จะทำเรือมาแข่งกัน ตรงนี้นะฮะ ก็งานก็จะจัดอยู่บริเวณนี้แหละครับเนี่ยด้านล่างตรงนี้นะฮะ ก็ซ้ายขวานี่ก็เป็นแม่น้ำน่านนะ แม่น้ำน่านแต่ตอนนี้เป็นหน้าแล้งนะก็ค่อนข้างที่จะน้ำน้อยหน่อย แล้วก็ทางหน้าผมนี่จะเป็นทางแยกนะ เลี้ยวซ้ายจะไปถนนโค้งหมายเลข3ได้นะที่เขาชอบไปถ่ายรูปกันนะ ไปอำเภอบ่อเกลือนะ ไปอำเภอบ่อเกลือไปอำเภอสันติสุข แต่ตรงไปไปแม่จริมนะ แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงเนี้ยจะเป็นไปทางถนนหมายเลข3ที่เรียกว่าโค้งหมายเลข3อะนะ ก็เห็นคนชอบไปถ่ายรูปกันนะเป็นสถานที่ฮิตเดี๋ยวคราวหน้าเราไปกัน ถนนหมายเลข3หรือว่าโค้งหมายเลข3นั่นแหละ ตอนนี้ขับมาก็ ไปตามทางครับ
ถ้าข้างก็ไปเที่ยวไปบ้าน ที่ว่าคอมมิวนิสต์บ่อเกลือให้เรา
ใช่
พาไป
นี่ครับก็ จะใกล้ถึง
มีนาน้ำเต็มเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยน้ำท่วมน้ำลึก
ตอนนี้เราก็จะถึงในส่วนของพระธาตุแช่แห้งละ โอ้ตรงนี้เป็นดอกสีเหลืองด้วยโอ้โหสวยงามครับเนี่ย
ดอกไอ้
เขาเรียกอะไรนะเนี่ยลืม
สีสุพรรณ
อ๋อไม่ใช่เหลืองปรียธรใช่ไหม
ไม่ใช่สีสุพรรณ ไม่ใช่
อ๋อ แล้วเหลืองอุไรอ่ะที่เขาบอกอ่ะ
เหลืองทองอุไร
เหลืองทองอุไร
ดอกสี เหลือง สีสุพรรณนตรงทางไปพิษณุโลกออกทางโลก
ก็ ครับตรงไปแล้วตรงนี้ก็มีบ้านกาแฟลุงต่อนะฮะ ตรงนี้ซ้ายมือตรงนี้ ก็ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วครับเดี๋ยวขับไปอีกสักพักหนึ่งครับ นี่เรามาถึง หน้าวัดพระธาตุแช่แห้งแล้วนะครับเนี่ยจะมีวงเวียนตรงนี้ครับ ด้านนี้จะมีวงเวียน ด้านซ้ายไปแม่จริมนะฮะแต่เราจะวงเวียนไปทางด้านนี้ครับ วงเวียนตรงธรรมจักรนี้นะฮะเนี่ย จะมีวงเวียน นี่ด้านซ้ายก็จะมี เราจะเห็นว่าเป็นรูปปั้นพญานาคนะฮะ แล้วก็เขียนว่าวัดพระธาตุแช่แห้ง นี่ครับ อ๋อ รู้สึกพระธาตุก็กำลังทำนะ ยังอะไรเขาเรียกอะไรบูรณะอยู่หรือเปล่า ตรงนี้เราก็จะมาจอดรถนะฮะ ด้านซ้ายตรงนี้ ไปหาที่จอดกันก่อนครับ อ๋อ ตรงนี้ด้านซ้ายผมนี่จะเป็นรู้สึกเป็น เจดีย์ชเวดากองแบบจำลองนะฮะ นี่สีขาวตรงนี้ ตรงนี้ไปที่จอดรถก่อน จอดตรงนี้ได้พอดีเลยนะ โล่งพอดีเลยตรงนี้ เดี๋ยวเราจอดรถกันก่อนนะครับ จอดรถแล้วนะครับ ก็ รู้สึกว่าพระธาตุก็กำลังจะบูรณะอยู่นะ ยังไม่เสร็จนะฮะ เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆกันก่อนดีกว่า ไปเดินดูรอบๆนะก่อนนะป้านะ
ที่ลง
เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆกันก่อน